ยินดีต้อนรับอาจารย์พเนศ ต.แสงจันทร์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นผอ.โรงเรียนแสงวิทยาและประธานชมรมเด็กไทยไม่กินหวาน
ครับผม
ครับ อาจารย์ครับ โครงการนี้เป็นมายังไงครับอาจารย์ครับ
คือโครงการนี้นะครับเริ่มต้นเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมานะครับ
สามปีที่แล้ว
โดยสสส
อืม
นะครับ แล้วก็มีจังหวัดที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเป็นโครงการนำร่องทั้งหมดอยู่
ครับ
ยี่สิบ จังหวัดด้วยกัน
ครับอาจารย์ครับ
นะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
อาจารย์อยู่สระบุรี
จังหวัดสระบุรีครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
อ่าฮะ ครับผม
นะครับ เราก็มีการเริ่มโครงการเนี่ยเมื่อประมาณ สอง ปีที่ผ่านมา
ครับ
ปรากฏว่าจังหวัดสระบุรีของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จ
ครับเด็กกินหวานหมดเลย
นะครับ ตอนตอนแรกเป็นเช่นนั้น
ตอนแรกเป็นอย่างนั้น
ตอนแรกเป็นเช่นนั้นจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่กินหวานอย่างเดียวครับ เรามีออกสื่อเยอะมากคือ
ครับ
เด็กเราเป็นโรคอ้วนที่จังหวัดสระบุรีเป็นโรคอ้วน
เด็กไทย
เด็กชั้นประถมฮะใช่
เยอะเลยฮะ
แล้วก็เป็นโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าวิตกกังวลมากในปัจจุบัน
ผมไม่น่าเชื่อนะเมื่อก่อนนี่เบาหวานเขาบอกว่าคนต้องอายุมากเท่านั้นถึงจะมีโอกาส
สามสิบ กว่าขึ้นไป
แต่ปัจจุบันเด็กอนุบาลชั้นประถมมัธยมก็มีโอกาสเป็นเบาหวานแล้ว
ใช่ ชั้นประถมมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานแล้วใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ครับตรงนี้
เพราะเนื่องจากปัญหาในเรื่องการบริโภค
อืม
นะครับตัวนักเรียนเองหรือตัวผู้ปกครองไม่รู้จักคัดกรองในการบริโภคและที่สำคัญที่สุดคือวัฒนธรรมของสังคมไทยเรา
ครับ ครับ ครับ
นะครับทานอาหวานเป็นชีวิตจิตใจ
อ่าฮะแล้วแกงก็ต้องแกงเขียวหวานขนมก็ต้องขนมหวาน
ใช่ขนมก็หวาน ใช่ครับ
หวานนำไว้ก่อน
มีคนบอกว่า
ปรุงอาหาร
ทานขนมไทยแล้วจะช่วยลดปริมาณหวานบอกไม่จริงเลย
ครับ
ขนมไทยนั่นน่ะ
ตัวหวานเลยน้ำตาลเยอะนะขนมชั้นทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ใส่น้ำตาลตัวหวานเลยใช่ครับ ทองหยิบทองหยอดทุกอย่าง
อือฮึ
ใช่ครับ
น้ำตาลทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
ข้อเสียของน้ำตาลมีอะไรบ้างครับอาจารย์
เออถามว่ามันก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คือว่าเราต้องทานเนี่ยในปริมาณที่ร่างกายเพียงเอ่อพอที่นำไปใช้
ครับผม ต้องการ อือฮึ
นะครับ คือประมาณ หก ช้อนชาต่อวันนะครับข้อเสียนี่เราไม่ต้องพูดถึงเลยจริงๆโครงการที่มันเริ่มต้นที่เด็กไทยฟันดี
อืม ครับ อือฮึ
นะครับ แต่เรามองว่าการที่ฟันดีอย่างเดียวนั้นเนี่ยมัน
ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอ
อือฮึ
นะครับ เราต้องงดการทานหวานเลย
ครับ
นะครับ ทานหวานเนี่ยคงไม่ได้มองที่ตัวน้ำตาล และมองที่อาหารต่างๆที่เกิดขึ้นมาด้วยนะครับ
อือฮึ
ที่เด็กรับประทานเข้าไปแต่ละวัน
อืม
ถ้าจะเกิดให้ดีที่สุดคือเราต้องเน้นที่ตัวโรงเรียนก่อน ซึ่งเป็นสถานที่ที่
อืม สถาบันใหญ่นะครับ
ให้ความรู้กับนักเรียนและก็ผู้ปกครอง
อืม ครับผมอาจารย์มองเห็นจุดสำคัญอะไรของโครงการนี้ครับ
ครับ
ที่หวังจะให้เด็กไทยนั้นเลิกหรืองดกินหวาน
คือเป็นการเรียกว่าแค่จุดเริ่มต้นอย่างเดียว
ครับ
นะครับ มันจะยั่งยืนได้ต่อเมื่อผู้ปกครอง
ครับ
นะครับ และสังคมหรือชุมชนโดยรวมนั้นเนี่ย
อือฮึ
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับเราถึงรณรงค์ให้มันเร็วแล้วก็แรง
อืม อืม
ไม่ใช่โรงเรียนเพียงเป็นเพียงองค์คาพยพเล็กๆนะฮะ
ครับ
นั้นคือกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัย แล้วก็ทางสสสเนี่ย
อือฮึ สสสอือฮึ
ให้ความสำคัญมาก
ครับ
นะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีการคุยกันว่าเป็นไปได้ไหมเราจะต้องกระจายเนี่ย
อือฮึ
ให้ถึงโรงเรียนเนี่ยทั้งประเทศนะครับ เรามีการยื่นเรียกว่าข้อเรียกร้องดีไหมฮะ
อืม ครับ
ถึงท่านคุณหญิงกัสมานะครับวรวรรณอยุธยาท่านเลขาธิการสพท
ครับ ครับ
ให้ออกคำสั่ง
ออกคำสั่งเลยนะ
คำสั่ง
อือฮึ
นะครับในการที่ให้โรงเรียนนั้นน่ะงดปลอดการขายน้ำอัดลม
อือฮึ
ทุกโรงเรียนในประเทศไทย
ทำได้ไหม
ออกมาแล้วแต่เป็นเชิงลักษณะให้เชิงปฏิบัติตามนโยบายปลอดน้ำอัดลมในทางปฏิบัติก็ยังมีข้อปัญหามากมายนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า
อืม อืม
บริษัทน้ำอัดลมเหล่านี้ก็ยังมีการให้สิ่งตอบแทนกับโรงเรียนนั้นอยู่
อืม
นะครับนี่คือปัญหาที่เรามี
เรียกว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่
ใช่ครับ
นะฮะ
นะครับเช่นบางโรงเรียนได้รถตู้เป็นคันๆอะไรเงี้ยนะครับ
อื ม
ก็ยังเรายังอยู่ในสิ่งที่ว่าเรายังมีเงื่อนเวลาที่ให้โรงเรียนช่วยกันพัฒนา
อืม อืมอย่างนี้มันก็เป็นอุปสรรคที่ยากสิครับอาจารย์ครับ
นะครับ แต่เราเราเราคิดว่าเรื่องนี้เราทำความเข้าใจได้นะครับเพราะเราสิ่งที่สำคัญสุดคือตัวผู้บริหาร
ครับ อืม
นะครับเราไม่เน้นพัฒนาที่ ไอ คิว เพียงอย่างเดียว
ครับ
ไม่เน้นพัฒนาเพียง อี คิว ตอนนี้เราถึงยุคของการพัฒนา เอช คิว
อืมคือสุขภาพ
สุขภาพของเด็กเป็นสำคัญ
อืม อืม
เรามองว่าเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับหรือเยาวชนของเราเนี่ย
ครับ
จะมีสมองที่ดีได้ต้องอยู่ในร่างกายที่ดีด้วย
ครับ อืมไม่ใช่แค่ร่างกายดีอย่างเดียวจิตใจก็ต้องดีด้วยนะอาจารย์นะครับ
นะครับ ได้ดีครับทุกอย่างไปด้วยกันหมด
อืม
ครับ
แล้วโครงการเด็กไทยไม่กินหวานมีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างครับให้กับน้อง
ครับเอาตัวนโยบายเชิงนโยบายก่อนนะฮะในระดับโรงเรียนเนี่ยเราจะมีนโยบายอยู่สามเรื่องด้วยกัน
ๆครับ สามเรื่องเรื่องแรก
เรื่อง เรื่องแรกคือปลอดน้ำอัดลม
ครับ ไม่มีน้ำอัดลม
ใช่ครับ
และอย่างน้ำอัดลมที่เขาเรียกว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์
เหมือนกันครับ
ไม่เติมน้ำตาล
อันนั้นอาจจะหนักกว่าเพราะใช้เพราะว่าใช้สารที่แทนความหวานแทนน้ำตาล
หนักไปเหรอฮะ
นะครับ
อืม
ผลข้างเคียงเป็นอย่างไรเรายังไม่ทราบและไม่ตอบได้นะฮะ
ครับผม
แต่นอกจากคำว่าปลอดน้ำอัดลมเนี่ยไม่ใช่เพียงเรื่องสำคัญอย่างเดียวนะฮะเรื่องของการดื่มนม
ครับ อืม
เรางดการดื่มนมเปรี้ยวและนมหวานด้วย
ทำไมครับนมเปรี้ยวเขาบอกว่าก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะ
ไม่มีใคร นั่นคือหลักการหลักการโฆษณาแต่เราหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ นมเปรี้ยวนี่มีมีโทษ
น้ำตาลเยอะมาก
จริงเหรอครับ
ครับผมมีน้ำตาลเยอะมากในนมเปรี้ยว
ถ้าเทียบอัตราส่วนต่อขวดนึงนมนมเปรี้ยวมีน้ำตาลประมาณเท่าไหร่อาจารย์ครับ
ก็ประมาณถึง ห้าถึงหก ช้อนชา
โอ้โหก็ถือว่าเยอะนะฮะ
นะครับซึ่งใกล้เคียงกับปริมาณซึ่งนักเรียนจะได้รับเนี่ย ต่อวันคือหกช้อนชา
อืม อืม
น้ำอัดลมหนึ่งขวดเล็กนะฮะ
ครับ
แปดช้อนชาต่อขวด
แปดช้อนชาแสดงว่าเกินกว่าร่างกายต้องการนั่นเอง
ใช่แล้วครับนั้นคุณบีดื่มหนึ่งขวดก็คือเกินปริมาณที่เราได้รับแล้ว
ครับ ครับ อ๋อไม่น่าละครับพี่ข้างบ้านนี้ตัวบวมเอาบวมเอานั่นเองนะฮะ
<laughs> นะครับ
ชอบทานโค้กนะฮะอืม
ครับผม ข้อที่สอง
ครับ
เรางดการมีน้ำตาลในเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวห้ามใส่น้ำตาล
ห้ามเด็กเติมเพิ่ม
ห้ามเด็กเติมเพิ่มคือถ้าปรุงมาจากแม่แม่แม่ครัวนี่ก็ได้ใช่ไหมครับ
นั่นหมายความว่าเรา ใช่ ครับเราคลุมได้โดยที่เราเป็นแม่ครัวของโรงเรียนเราเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราปรุงด้วย
อืม
กระดูกหมู
ครับ
หรือว่าหัวไชเท้าเป็นสารทดแทนความหวานตามธรรมชาติ
อืม เอ๊ะอาจารย์ครับอย่างนี้ไม่มองเป็นว่าเราไปบังคับเด็กหรือเปล่าบังคับเด็กเกินไปหรือเปล่าในเรื่องของการรสชาติทั้งหลาย
ใช่ครับแต่ถามว่ารสเนี่ยเรารสกลมกล่อมอยู่แล้ว
อ๋อรสอร่อยอยู่แล้ว
นะฮะรสอร่อยอยู่แล้วนะครับเด็กถามว่าเรามีการสอบถามเด็กนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างช่วงแรกก็ไม่ชิน
อืม ครับ ครับ
แต่ช่วงหลังก็เด็กก็ชินนะครับและอันอันสุดท้ายคือเรามีวันวันอยู่วันหนึ่งทุกวันอังคารเรียกว่าวัน
อืม ครับ
No Sugar Day
No sugar drink
เป็นเป็นวันที่เราลดของหวานทั้งหมดงดขายไอศกรีมอาหารก็จะมีความจืดลงไม่กินผลไม้เออไม่แค่ไม่กินขนม
ครับ อืม ครับ ครับ
ทานผลไม้แทนขนม
อืมแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แค่หวานอย่างเดียวเนี่ยในเรื่องเค็ม
นะครับ ครับ
ก็มี ส่วนที่ทำร้ายร่างกายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องไตในเรื่องของกระดูกพรุน
ใช่ นั่นเป็นสิ่งสิ่งที่สสสเรามองต่อไปแต่ขั้นต้นเนี่ยเราต้องจัดการเรื่องหวานให้ได้ก่อน
ครับ เรื่องหวานก่อนเพราะคนไทยปรุงอะไรอาหารอะไรทุกประเภทต้องใส่น้ำตาลก่อน
ใช่ครับ แน่นอนครับและรสชาติจะหวานด้วย
อืม ครับแล้วผู้ปกครองอย่างนี้ว่ายังไงบ้างครับให้ความร่วมมือดีไหมฮะ
และ เราทำเป็นเครือข่ายผู้ปกครองครับ
ครับ
เราเชิญผู้ปกครองของนักเรียนทั้งหมดเนี่ยมาเข้าประชุม
อืม ครับ
และให้ทราบถึงว่าโทษภัยของการรับประทานหวานเกินไปนั้นเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่ไม่ทานหวานเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ทานหวานเกินไปเป็นอย่างไรนะครับ
ทานได้ อืม
แล้วโรงเรียนจะไม่ประสบความสำเร็จเลย
ครับ
ถ้าทำเฉพาะแปดชั่วโมงที่อยู่ที่โรงเรียนแต่เมื่อกลับไปแล้วผู้ปกครองก็ยังป้อนอาหาร
ครับ อืม
ที่ยังเป็นอาหารที่มีน้ำตาลหวานอยู่
ครับ
นะครับหรือชุมชนนะครับเราดูแลถึงร้านค้านอกโรงเรียนว่าโรงเรียนว่าให้ลดขายน้ำอัดลมหรือของหวานๆด้วยเช่นกัน
อืม ครับ ห้ามขายเลยใช่ไหมร้านค้าตามรั้วโรงเรียนทั้งหลายก่อนที่เด็กจะกลับบ้านหรือขึ้นรถโรงเรียนไป
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืมนี่ก็เป็นโครงการดีๆนะครับที่จะมานำเสนอนะครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันตรงนี้นะครับอาจารย์แป๊บหนึ่งครับช่วงหน้าเดี๋ยวจะมาดูข้อดีข้อเสียของโครงการนี้ว่ามีอุปสรรคมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวกลับมากับที่นี่
ครับผมครับ
H Plus ครับ
สนับสนุนโดยทีวีโซนี่บราเวีย
กลับมาช่วงนี้ครับกับโครงการรณรงค์ให้เด็กไทยไม่กินหวานนะครับผมยังอยู่กับอาจารย์ธเนศนั่นเองนะครับ
ครับผม
อาจารย์ครับ พูดถึงข้อดีข้อเสียของการทำงานตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
เอ่อได้ผลดีมากนะผลตอบรับที่ดีคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจเนี่ย
ครับ ครับ
คือเราไม่ได้ทำให้ส่งผลถึงเฉพาะลูกในโรงเรียนของเราเท่านั้น
ครับ
เรายังส่งผลถึงผู้ปกครอง
อือฮึ
และที่สำคัญคือคนในชุมชนของเราด้วย
อ๋อเหมือนเป็นการต่อยอดใช่ไหมครับจากโรงเรียนที่มันประสบความสำเร็จเราก็ขยับไปอีกหน่วยอือฮึ
ใช่ครับ ไปที่ชุมชนใช่ครับเพราะว่าเด็กเราออกจากโรงเรียนก็ต้องมาอยู่ที่ชุมชนใช่ไหมฮะ
ครับและอย่างนี้ชุมชนให้การตอบรับยังไงบ้างครับแม่ของแม่ค้าทั้งหลาย
ครับ
ครับ
เอ่อผมเนี่ยมีการเชิญชุมชนพวกแม่ค้านะครับเขาเรียกผู้ประกอบการค้าและแผงลอย
ครับ ครับ
ในเขตเทศบาลตำบลแก่งคอยเนี่ย
ครับ
มาเข้าประชุมแล้วก็มารับฟัง
อือฮึ อือฮึ
เรื่องปัญหาอย่างเงี้ยเหมือนกับที่เราอบรมผู้ปกครองเนี่ยปรากฏว่าเขาเห็นความสำคัญ
ครับ ครับ อืมเห็นด้วยกับเรา
เห็นด้วยกับเราว่าเออจริงๆเนาะเรื่องการทานหวานเนี่ย
อือฮึ
มันทำให้
ส่งผลเสียต่อสุขภาพอืม
ประชาชนใช่และสำคัญที่สุดสิ่งที่เราชี้ที่สุดคือว่าถ้าคุณลดหวานนะ
ครับ ครับ
คุณประหยัดขึ้น
อือฮึ
นะฮะเขาใช้จ่ายในการ ซื้อน้ำตาลเนี่ยน้อยลง
อื
นะครับแล้วถ้าเราทำเป็นโปรเจกต์ว่าเป็นร้านค้าสุขภาพ
ม ครับ
นะครับคนประชาชนก็จะมาสนใจร้านเขามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราเรียกโครงการนี้ว่าร้านค้าไม่กินหวาน
อืมครับ เหมือนอย่างใน วี ที อาร์ นี่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับเห็นมีตัวแมสคอตด้วย
ใช่ครับนี่คือ ในตัวมดน้อยหน่อยฮะมดน้อยหน่อยมดเป็นสีชมพูคือเขาจะไม่ทานหวานเลยเป็นสีชมพูร้านนี้คือร้านบะหมี่เจ๊เกียง
<laughs> หมดหน่อย <laughs> อ๋อ ครับผม
นะครับและบะหมี่เจ๊เกียงเนี่ย
ครับ
มาฟังผมแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนตัวเองโดยที่เราไม่ต้องบอก
คือเจ๊เกียงเนี่ยเป็นคนชอบทานหวานใช่ไหมอาจารย์
ทานน้ำอัดลมทุกวัน
เห็น เปิดในตู้เย็นมามีแต่น้ำอัดลมทั้งนั้นเลย
ใช่ครับคือแขกถ้าไปบ้านเจ๊เกียงเนี่ย
อ่าฮะ
น้ำอัดลมอย่างเดียวเลย
โอ้โห
เรื่องจริง
อ่าฮะเหมือนพี่สาวผมเลยฮะอืมเออเขาเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงดีครับอาจารย์ครับ
นะครับ <laughs> แล้ว อ่านะครับแล้วก็บะหมี่ที่ร้านเจ๊เกียงเนี่ยนะครับบะหมี่แห้งคือที่ที่กำมลแก่งคอยผมจะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
ถ้าบะหมี่ปั๊บเขาจะตักน้ำตาลใส่ก่อนสองช้อนโต๊ะ
อ๋อ
เป็นทำเป็นธรรมชาติเหมือนเหมือนกับผัดไทย
เป็นธรรมเนียมของเขาอยู่แล้ว อ่าฮะสองช้อน
นะครับ สั่งช้อนโต๊ะไว้ก่อน
อืม
ปรากฏว่าเริ่มต้นที่เจ๊เกียร์กันที่หนึ่งคือ
ครับ
งดดื่มน้ำอัดลม
อืม
แล้วเขามีความรู้สึกว่าคนทักเขาว่าเขาเนี่ยคนดีขึ้น
อ่าสวยขึ้นเอ๊ะเจ๊เกียร์ไปทำอะไรมาเปล่าอะไรนะทำไมดู slender ขึ้นเหลือเกิน
แล้ว แล้วความรู้สึกของเขาว่า เขาใส่ชุดเก่าๆได้ขึ้น
อ๋อชุดเก่าสมัยสาวๆนะฮะ
ใช่ครับ
ย้อนไปเปิดกรุมาก็สามารถมาใส่ได้โอ้โหนี่ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
นอกจากเริ่มจากโรงเรียนผู้ปกครองแล้วชุมชน
<laughs> ครับ
อย่างนี้แล้วอย่างเวลาเด็กเวลากลับบ้านไปนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ในโรงเรียนโอเคอาจารย์อาจจะบังคับใช้เขาได้
ครับ
นะฮะว่ามีห้ามกินน้ำตาลเกินเท่านี้เท่านี้นะฮะแต่ถ้าออกไปนอกบ้าน
ครับ ครับ
ไปเจอเซเว่นหน้าปากซอยพ่อแวะหน่อยสิอยากกิน Slurpee หรืออยากกินอะไรที่มันเป็นน้ำตาลนะครับหวานๆเพราะบางทีเหนื่อยแล้วก็เล่นวิ่งเหนื่อย
ครับ เรื่องนี้ปัญหาใหญ่ใหญ่เลยครับคุณวีครับเพราะว่าเมื่อเดือนพฤษภาเนี่ยสสสแล้วก็ทางตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็มีการแถลงข่าวว่า
ครับ ครับ
ปิดเทอมใหญ่
ครับ
เด็กไทยเนี่ยอ้วนขึ้น
อืม
โดยเฉพาะการปิดเทอมเนี่ยนะฮะผู้ปกครองชาวไทยเนี่ยชอบที่จะอะไรครับตุนอาหารและขนมไว้ที่ตู้เย็นและที่
ครับ ทำอะไรครับ กลัวลูกไงครับกลัวลูกจะอดหอเออผอมโซนะครับไม่มีอะไรจะกินเดี๋ยวเขาจะว่าเอ๊ะบ้านนี้ไม่ดูแลลูก
กลัวลูกหิวใช่ พร้อม ใช่ และผู้ปกครองเนี่ยไปทำงาน
ครับ
ไม่มีเวลาที่จะดูแลเด็กสิ่งที่มันคือให้เงินเอาไว้
อืม
แล้วลูกก็จะซื้อเนี่ยตามอำเภอใจ
ครับ
นะครับสิ่งที่เรารณรงค์ต่อไปคือว่า
ครับ
งดการตุนอาหารหรือขนมไว้ในตู้เย็น
อืม ครับ
นะครับ
อืม
และสิ่งสำคัญก็คือว่าเด็กไม่กินหวานเนี่ยอยู่ในโรงเรียนเนี่ยคุณบีอาจจะมองว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นการบังคับเด็ก
ครับ
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราสอนเด็กนี่นะครับก็คือใช้ฉลาดในการเลือกรับประทานอาหาร
อืม
เราบูรณาการการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้ออาหารเนี่ยในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้
ครับ ครับ
นะครับเราจะมีฐานฐานหนึ่งเลยที่เด็กจะต้องมาเลือกว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยเขามีประโยชน์ไม่ประโยชน์อย่างไร
ครับ อืม
และคุณค่าที่เขาจะได้รับเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเขาต้องฉลาดเลือกครับว่าเงินที่เขาต้องเสียไปสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย
อืม อืมเขาได้อะไรมา
สิ่งที่เขาได้รับได้อะไรบ้าง
แต่บางทีอาจารย์เด็กเห็นจากโฆษณา
ครับ
เห็นการเชิญชวนเห็นของแถมเห็นตุ๊กตาเห็นอะไรหุ่นยนต์อะไรของเขาก็ว่ากันไป
ครับ
ตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่ล่อใจเหลือเกินอาจารย์
ครับ
อย่างนี้เราจะจะแก้ยังไงฮะ
ตอนนี้ทางเครือข่ายไม่กินหวานของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรา ทำสองระดับ
ครับ
ระดับจุลภาคก็คือที่ทำกับโรงเรียนระดับมหภาคคือตอนนี้เรามีการเจรจาโดยกระทรวงสาธารณสุข
ครับ อือฮึ
เจรจาต่อรองกับ
ผู้ประกอบการ
บริษัทผู้ประกอบการ โดยเฉพาะผู้ประกอบการน้ำอัดลม
ครับผม
นะครับ ตอนนี้ผู้เบื้องต้นเป็นข่าวดีที่ว่าผู้ประกอบการน้ำอัดลมเนี่ยบอกแล้วว่าในระดับโรงเรียนประถมเนี่ยเขาจะงดการส่งเสริมการขายทุกประเภท
อืม ครับ ครับ
นะครับ แต่สิ่งสำคัญคือจากผลการวิจัยของระหว่างโรงเรียนกับสสสคือบอกว่าเด็กที่ทานน้ำอัดลมมากที่สุดคือในระยะเด็กที่เรียนระดับมัธยมมากกว่า
มัธยมเอาวัยรุ่นนะฮะมต้นมปลายอืม
วัยรุ่น วัยรุ่น ใช่ครับสังเกตว่าโฆษณาต่างๆที่ส่งเสริมการขายออกมาจะอยู่ในระดับเน้นวัยรุ่นมากกว่า
จะเน้น อืมเอาพรีเซนเตอร์ที่
ถูกใจวัยรุ่น
ถูกใจวัยรุ่นมาใช้นะฮะ
ครับผมครับ
อืมอาจารย์ครับอาจารย์ลองเชิญชวนโรงเรียนหน่อยสิครับ อย่างโครงการดีๆแบบเนี้ย
ครับ
โรงเรียนอื่นเห็นโรงเรียนเราเป็นตัวอย่างแล้วอยากจะแนะนำอะไรยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ครับผมก็ต้องขอว่าไม่เพียงแต่โรงเรียนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ปกครองทั้งหลายทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
โครงการไม่กินหวานนี่นะฮะ มันเป็นภาพที่กว้างและเป็นภาพที่ใหญ่
ครับ อืม
จะส่งผลที่สำคัญที่สุดต่อสุขภาพของลูกหลานของเรา
อืม
นะครับคนไทยของเราเนี่ยเป็นโรคเบาหวานเยอะแล้วนะฮะแต่อย่าให้มันล้นมาเลยเป็นตั้งแต่เด็ก
ครับ อืม
นะครับเบาหวานเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้ตายด้วยโรคเบาหวาน
ครับ
จะตายด้วยเพื่อนเบาหวานฮะ
อืม
เช่นโรคหัวใจโรคไต
อืม
คุณพ่อผมเองก็เหมือนกัน
ครับ
นี่สำคัญสุดเลยคุณพ่อผมก็เสียด้วยเพื่อนเพื่อนของเบาหวาน
โรค
นะครับ
<laughs> ตรงนี้อ่าฮะ
แล้วก็ประเทศไทยต้องเสียเงินในการรักษาพยาบาลเรื่องนี้มากมาย
เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเห็นบอกว่าเป็นหมื่นล้านเลยทีเดียวนะในการรักษาโรคทั้งหลายเพราะฉะนั้นเริ่มต้นง่ายๆครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ งดทานน้ำตาล
งดทานน้ำตาล
ไม่ต้องงดเลยกันฮะลดเหลือเพียงหกช้อนชาต่อวัน
หกช้อนชาต่อวันนะครับถ้าทำได้นี่จะดีต่อสุขภาพนะของตัวคุณเองและลูกหลานที่คุณรักนั่นเองนะครับอาจารย์ครับถ้าเกิดมีน้องๆท่านใดหรือว่ามีครูบาอาจารย์โรงเรียนอื่นท่านใดนะครับหรือประชาชนส่วนไหนสนใจ
ครับ ครับ
โครงการนี้จะติดต่อได้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับติดต่อก็คือในระดับของสสสนะครับก็คือติดต่อได้ที่ทางสสสโดยตรงนะครับหรือทางโรงเรียนผมก็ยินดีที่จะเป็นตัวอย่างในการที่จะให้ทั้งโรงเรียนมาดูงาน
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเรารับดูงานมาหลายที่แล้วนะครับ
ครับ
ผมอยู่ที่โรงเรียนแสงวิทยาอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก สาม สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สามครับ
อืมนะครับนี่ก็
นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์วันนี้ให้เกียรติกับรายการของเรากับโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
หวังเป็นประโยชน์ให้กับเด็กไทยนะครับจะได้เติบโตมามีสุขภาพแข็งแรงที่สำคัญไม่อ้วน
ไม่อ้วน
นะครับไม่โดนตานะไอ้อ้วนมาอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะ
และไม่ไม่ตายด้วยเพื่อนของเบาหวาน
ไม่ตายด้วยเพื่อนเบาหวานนะครับซึ่งใช้เงินรักษาเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับสุขภาพดีไม่มีขายจำเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องรักสุขภาพของตัวคุณเองนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับมาให้ความรู้ดีๆแบบนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์
<laughs> ครับผมครับ ยินดีครับขอบคุณครับ
ผมจะลองไปปฏิบัตินะครับกับพี่ข้างบ้านด้วยนะครับกับน้องๆมีลูกมีหลานคนไหนนะครับก็จะเตือนแล้วก็จะกล่าวกับโครงการดีๆแบบนี้วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกับที่นี่
หรือได้สตูดิโอด้วย
H Plus มาโดยตลอดนะครับพรุ่งนี้มาติดตามกันใหม่ได้นะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆนะครับที่เราจะนำมาเสนอนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับและต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ